What goes on when you're underground? Will you dig up my grave?
สวัสดีค่ะกลับมาพบกับ
สวัสดีค่ะ
Eak Ka Nek Cafe กับเปิ้ลหน่อย
แนนค่ะ
เทปที่แล้วเรามีซูเปอร์เบเกอร์มาทำสลัดทูน่าให้เรากิน
หนุกมากอะ
หนุกมาก ไม่น่าเชื่อว่ามันจะกินได้
อร่อย อร่อยจริง อร่อยจริงๆเออ
เออแต่หน้าตามันอาจจะตอนทำอะไรเงี้ยมันอาจจะอีกเรื่องหนึ่ง
หน่วยก้านอาจจะไม่ให้อะไรเงี้ยแต่ว่าตอนชิมแล้วทุกคนตกใจมากเพราะมันอร่อย แล้วหลังจากที่เราถ่ายเสร็จแล้ว ก็ยังมีการกินกันจนหมดจาน
อ่าฮะ
เกิดขึ้นแล้วจริงนะคะที่นี่
confirm ว่าไม่ได้ท้องเสียแต่อย่างใดนะคะ เทปนี้เราก็เลยจะทำแบบนั้นอีก ซึ่งน่ากลัวกว่าเดิมเยอะมาก
มาก
วันนี้เราจะมีศิลปินมาทำขนมให้เราทาน
Touch your thighs.
สำหรับวันนี้น่ากลัวกว่าเดิมแน่นอน เพราะว่า The Jukks เขาจะมาทำขนมให้เรากินกัน
ค่ะ มาตั้งแต่เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
ค่ะ
เอ่อ ไม่รู้ไปซุกซ่อนตัวอยู่ที่ไหนแล้วของบ้าน
เขาเตรียมตัวเป็นอย่างดี
เหรอ
เพื่อที่จะแบบมา
เพื่อจะมาทำอาหารรายการเราเนี่ยนะ
ทำ ใช่ มาทำให้เราได้กินกันวันนี้
ยิ่งเตรียมตัวเยอะยิ่งน่ากลัว
ยังไงแล้วเราติดตามกันนะคะสำหรับ The Jukks กับพวกเราวันนี้ค่ะ ล่าสุดนี่เราเพิ่งได้ดูคอนเสิร์ตของ Smallroom ได้ดูทั้ง Super Baker แล้วก็
อืม
The Jukks ด้วย
และอีกหลาย ๆ วง เยอะมาก
สนุกมาก สิบเจ็ด วง แล้วก็เป็นเป็นคอนเสิร์ตที่แบบดูเราอิ่ม
มารุมมาตุ้มด้วย
อืม
เธอวุ่นวาย
เพราะว่าเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ของแต่ละวง มันถือว่าแบบไม่ได้ไม่ได้มีการเป็นเป็นการมาแจมกันแต่อย่างใดแต่
อืม
It's way too late.
ศิลปินก็ชัดเจนขึ้น
อืม
ศิลปินค่อนข้างจะแบบฉันมีแนวทางที่ชัดเจน รู้ว่าแบบตัวเองเป็นอย่างนี้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้คนฟังมันแบบแยกตัวได้มากกว่า
อืม แต่ที่สำคัญแบบศิลปินเก่งขึ้นเยอะมากเลยอ่ะ คือตอนนี้สมัยก่อนศิลปินก็เก่ง
อืม
แต่ว่าสมัยนี้เนี่ยเหมือนศิลปินเราเราเห็นได้ง่ายขึ้นว่าวิธีการทำเพลงมันมันไม่ยากเท่าสมัยก่อนแล้วเขาทำเพลงกันในห้องนอนเป็นแบบทำในเบดรูม
แจมกันนู่นนี่อะไรเงี้ยอ่า
แจมกัน ก็เลยเห็นคนที่เป็นศิลปินอะมากขึ้นแล้วก็ไม่รู้ว่าเออ
อืม ฝีมือก็เก่งขึ้น
ฝีมือเก่งขึ้นไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรแล้วทุกคนแบบเล่นเก่งกันหมดเลยก็เลยจะมีเพลงดีๆเพลงที่มีคุณภาพมาให้เราได้ฟังกันเยอะขึ้นอะช่วงนี้เนาะ
จริง
บอกแล้วว่าวงสมัยนี้เขาฝีมือเก่งขึ้นเรื่อยๆ
อืม
ก็จิ๋วเดย์เป็นวงที่ฝีมือดีเล่นเก่ง
แล้วก็เป็นข้อยกเว้นของวงการไทย
ค่ะ
วงการโลกเลยดีกว่าเอางี้
เป็นวงที่เอ่อมีความสามารถมาก
ค่ะ
แล้วก็
มีความสามารถก็ที่ขึ้นอันดับหนึ่งในชาร์ตอะไรเงี้ย
ใช่
เส้นล้วนๆใต้โต๊ะล้วน
อย่าไปบอกเขาสิ จ่ายไปหลายบาทอยู่เหมือนกัน ช่วงนี้ก็มีคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยที่ไปขอเขาเล่น
ๆที่บ้าน
ที่บ้านบ้าง ไปขอเขาเล่นบ้าง
ค่ะขนาดที่บ้านไม่ค่อยอยากฟังเลยอะ
World Tour มาแล้วประมาณสามประเทศ แล้วก็กำลังจะมี plan อีกประมาณสักสิบประเทศใน
ค่ะ
ในปีนี้
เฮ้ยคัดเลยดีกว่ามะเขาแบบ นึกออกปะไปนั่นน่ะเดี๋ยวเขาพูดทั้งรายการอะ
เพลงเพราะสุดๆนะจิ๋วเด้อะ
ชึบ
มีซิงเกิลใหม่ด้วยนะ
ไม่
ซิงเกิลใหม่เพราะมาก เป็นซิงเกิลใหม่ที่เอ่อติ๋วไม่ค่อยได้ทำเองเท่าไหร่ มีพี่เจอรี่
อืมเหมือนเดิมนะคะใช้พี่เขาเหมือนเดิม
พี โอพี พี่โต้ง พี โอ พี
ใช้พี่เขาเหมือนเดิม
มาเล่นกีตาร์ให้พี่เจอรี่แต่งทำนอง
ค่ะ อ่า
มีฝนซูเปอร์เบเกอร์มาเล่นเบสให้
ใช้เขาอีกแล้วค่ะค่ะ
ค่ะ ก็อีกมีพี่ตั้มโมโนโทนมา arrange ให้
ค่ะค่ะ
บังคับมาทั้งนั้นเลยเพลงเลยเพราะสุดๆ
ค่ะ แล้วตัวเองทำอะไรมั่ง
ให้กำลังใจ
I don't even try anymore 'cause I'm afraid.
แล้วก็อย่างที่บอกนะคะว่าศิลปินเนี่ย เจ๋งขึ้นทุกวัน แล้วก็มีศิลปินแบบที่น่าติดตามเยอะขึ้นทุกวัน
อืม ค่ะ
รวมไปถึงวงนี้ด้วย วันนี้เรามีสกู๊ปพิเศษของวงนี้มาให้ได้รู้จักกันนะคะ วงนี้คือ Zero Hero ค่ะ
ไปชมกัน
อยากให้เธอเขียนบางอย่าง เพื่อย้ำเตือน กับสิ่งที่เขาเคยบอกที่เขาเคยทำร้าย
กลับมาพบกันอีกครั้งค่ะ หลังจากที่เราได้รู้จักพวกเขา Zero Hero ไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว กับการรวมตัวและที่มาที่ไปของทั้ง สาม คน และในครั้งนี้เราจะมารู้จักพวกเขาให้มากขึ้นอีกครั้ง หลังจากที่พวกเขาได้รวมตัวและฝึกฝนตัวเอง Zero Hero ก็ได้คลอดอัลบั้มแรกออกมาที่ใช้ชื่อว่า Man Man และได้ปล่อยซิงเกิลแรกให้เราได้รู้จักกับซิงเกิลที่ใช้ชื่อว่าสุพรรณซึ่งเนื้อหาก็พูดถึงความคิดของคนในสังคม ที่มาจากที่ต่างๆกัน แล้วก็เกิดความเหลื่อมล้ำกันเอง ยกตัวอย่างง่ายๆก็สังคมกรุงเทพ กรุงเทพเป็นเมืองใหญ่ก็จริง แต่มันประกอบไปด้วยคนหลากหลาย ซึ่งบางทีคนที่พูดเหน่อพูดสำเนียงไม่กลาง ก็จะโดนหาว่าเป็นคนบ้านนอก หาว่าเป็นคนต่างจังหวัดพูดเหน่อ แล้วก็ล้อเลียนกันอย่างสนุกสนาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำเนียงแบบคนสุพรรณ Zero Hero ซึ่งคุ้นเคยกับสิ่งเหล่านี้ ก็รู้สึกว่าจริง ๆ แล้วคนกรุงเทพก็เหน่อในแบบของเขา ซึ่งนักร้องนำของ Zero Hero ก็ได้ให้คำจำกัดความเอาไว้ว่า เอาจริง ๆ แล้วพวกเราก็เหน่อกันทุกคน ขึ้นอยู่กับว่าเราอยู่ที่ไหนแล้วเราอยู่กับอะไร ก็เหมือนกับการสร้างมาตรฐานในสังคมขึ้นมาว่า สิ่งที่ตัวเองเป็นคือสิ่งที่ถูก สิ่งที่ไม่ใช่ตัวเองคือสิ่งที่ใช้ไม่ได้ ทั้งๆที่จริง ๆ แล้วแต่ละคนก็มีความแตกต่างกันออกไปค่ะ
แต่บ้านของฉันก็ไม่ได้อยู่สุพรรณ แค่บางทีฉันมันแค่เนอเท่านั้น นะและใจของฉันมันก็ไม่เนอเหมือนฉัน ถ้าจะรักใครมันก็จะรักอย่างนั้น นะ
ซึ่งหลังจากซิงเกิลแรกประสบความสำเร็จทำให้พวกเขาทั้ง สาม คนได้รับเสียงตอบรับที่ดี Zero Hero จึงได้ปล่อยมิวสิกวิดีโอตัวที่ สอง ออกมาให้เราได้ฟังกันอีกกับซิงเกิลที่มีชื่อว่า กลับมาเป็นคนเดิม เราลองไปฟังเนื้อหาของเพลงนี้จากปากของพวกเขากันดีกว่าค่ะ พร้อมกับเบื้องหลังมิวสิกวิดีโอเพลงนี้
การถ่าย เอ็ม วี วันนี้ เอ็ม วี วันนี้นะครับ กับเพลงกลับมาเป็นคนเดิมนะครับ แล้วก็ได้ร่วมงานกับเด็ก นะครับ แล้วก็มีทะเลเข้ามาด้วยฮะก็คือน้องลินิน
คือใครครับ
หลายคนถามว่าน้องลินินนางเอก เอ็ม วี เพลงเศร้าเพลงช้าของเราเนี่ยคือใครนะฮะก็คือเป็นน้องลินินนะฮะเป็นลูกของคุณบอมวงภูมิจิตนะครับ นี่ครับคุณพ่อเขาอยู่นู่นนะ
รวมขอเสียงหน่อยครับ
นะฮะนั่นคือ เอ่อพ่อของนางเอกคนนี้ฮะ ไงครับทำงานกับเด็กเป็นไงบ้างครับ ชอบนะครับ เริ่มอยากมีแฟนเด็กกันแล้วนะครับ ตอนนี้นะฮะ
ไม่ใช่ครับ
เริ่มเกลียดเด็กกันแล้วนะฮะจะฆ่าเด็กกันแล้วนะฮะ ก็คือทำงานเด็ก เป็นทำงานที่ค่อนข้างจะยากนะฮะแต่ว่าเอ่อดีที่เราค่อนข้างจะตีซีเด็กคนนี้ได้เร็วนะฮะเร็วเร็วพอสมควรเพราะเมื่อคืนเราได้เจอกันแล้ว
แต่ผมชอบนะครับความใสของเด็กอะความเล่นเล่นของเขา เราสนุกสนาน
สั่งไป บางเรื่องที่อยากให้ทำร้อยทำแค่สิบแต่บางเรื่องให้ทำแค่สิบ
สิบทำเกินร้อยเลย
ทำร้อยเลยครับทำเกินร้อยเลยฮะลากเด็กลากตุ๊กตาอะไรแบบพังเลยฮะก็คือถือว่าเป็นประสบการณ์อีกอย่างครับที่ได้ถ่าย เอ็ม วี แบบนี้ฮะกับริมทะเลด้วยบรรยากาศสวยลมเย็น ยังไงฝากติดตามเอ่อ เอ็ม วี ตัวนี้ด้วยนะครับทางทั่วไปเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวก็น่าจะได้ชมกันไปเรื่อยนะครับแล้วก็ใครที่ไม่เคยฟังเพลงเราหรือยังไม่รู้จักเรานะฝากด้วยกับที่ facebook dot com นะครับ slash zero hero แล้วก็เลขสามนะครับแล้วก็ไปพบกันนะแล้วก็พูดคุยกันแล้วก็เดี๋ยวมีข่าวสารอะไรเดี๋ยวเราส่งต่อไปอีก แน่นอนนะครับสวัสดีครับ เธอเห็นบางอย่างอยู่ใช่ไหม หากชีวิตของเธอต้องทิ้งให้คนอย่างเขาไป
และนั่นก็คือที่มาที่ไปของ Zero Hero ที่ใครหลายๆคนยอมรับในฝีมือพวกเขา กับอัลบั้มเต็มที่ใช้ชื่อว่า Man Man
เสียงเพลงและเธอก็เดินไปไหนบ้าง ให้ชีวิตนั้นได้เดินทาง ไม่คลา และออกไปดูไปเห็นคนอื่นที่เขาเสียน้ำตา กับความรักที่ใช้เวลาเป็นใครก็เสียใจ